อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่ เผยฮอยลุนปัดข้อเสนอราคางามแปแชร์ก่อนเซ็นแมนยู ปารีสแซงต์แชร์แมงได้พยายามอย่างจริงจังในตลาดซัมเมอร์ แต่ต้องพ่ายแพ้ต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการแย่งชิงตัวลาสมุสฮอยลุนกองหน้าทีมชาติเดนมาร์ก ซึ่งกิจเผยแปแชร์ได้พยายามอย่างจริงจังในตลาดซัมเมอร์ แต่ก็ต้องพ่ายแพ้กับผีแดงในการแย่งชิงตัวลาสมุสฮอยลุน โดยหัวหอกวัย ยี่สิบ สร้างชื่อขึ้นมากับเกมทีมชาติ ขณะที่ผลงานการเล่นกับอตาลันตาซีซั่นก่อนก็ไม่ได้โดดเด่นมากนัก ในที่สุดแมนยูก็คว้าตัวมาในราคา เจ็ดสิบ ล้านยูโร ยิงไปแล้วหนึ่งประตูในเกมกับบาเยิร์นมิวนิก เดลติกเปิดเผยว่าแปแชร์ยุคใหม่ของหลุยส์เอลิเก้มีชื่อฮอยลุนไว้เป็นตัวเลือกเสริมทัพระดับจริงจัง เพื่อนำไปแทนที่เลโอเนลเมสซี่กับเนย์มาร์ที่ย้ายออกไป รวมถึงช่วงนั้นอนาคตของเอ็มบัปเป้ก็ยังไม่แน่นอน นัสเซอร์ อาเคเลฟีประธานสโมสรแปแชร์ได้ติดต่อวิดีโอคอลกับทางฮอยลุนมาแล้ว และพยายามโน้มน้าวให้นักเตะตอบรับคำเชิญการย้ายสู่ปาร์คเดอแพรง โดยที่แชมป์ลีกเอิงพร้อมจ่ายราคางามให้ทั้งเป็นค่าตัวและค่าจ้าง อย่างไรก็ตามฮอยลุนไม่สนใจจะย้ายไปแปแชร์เมื่อมีตัวเลือกอย่างแมนยูไนเต็ดอันเป็นทีมที่เขาเชียร์มาตั้งแต่ยังเป็นเด็ก ทั้งนี้ฮอยลุนตกลงเซ็นสัญญากับแมนยูยาวถึงปี สองพันยี่สิบแปด เลยทีเดียว แม็กซ์ อัลเลกรีกุนซือของยูเวนตุสตำหนิลูกทีมไม่รู้จักปิดเกมในช่วงทดเจ็บ แต่ท้ายที่สุดก็สามารถเอาชนะเลเช่ได้ หนึ่งศูนย์ ยูเวนตุสลงเล่นเกมเซเรียอารับการมาเยือนของเลเช่ สามวันหลังจากแพ้ซาสซูโอโล สองประตูต่อสี่ โดยเกมที่อาเลียนสเตเดียมสร้างความอึดอัดตลอดทั้งเกม และก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์ ศูนย์ศูนย์ ทำให้มีเสียงโห่และเป่าปากจากแฟนๆเบียงโคเนรี่ อย่างไรก็ตามยูเว่มาได้ประตูชัยจากอาคาดิอุสมิลิกเป็นสามแต้มที่สำคัญ แต่ในช่วงท้ายเกม อาเลกรีก็ออกการหัวเสียก่อนผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวจบการแข่งขัน เป็นเรื่องสำคัญมากที่เราได้รับชัยชนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากความพ่ายแพ้ที่สร้างความวุ่นวายในเกมกับซาสซูโอโล เราเจอกับเลเช่ที่ไม่ปล่อยให้คุณได้เล่นเลย แต่เราก็รักษาสมดุลและฉวยโอกาสของตัวเองได้ เราต้องไม่ถ่ายบอลกลับหลังกันมากนัก ในช่วงเวลาที่เหลืออีกไม่กี่นาที และคุณไม่สามารถเปิดบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษ เราต้องจัดการกับเรื่องพวกนี้ ในเกมกับซาสซูโอโลเราเริ่มต้นได้อย่างแข็งแกร่งมาก แต่หลังจากนั้นเราก็ปล่อยให้คู่แข่งได้เล่นมากเกินไป เกมนี้เราจึงทำได้ดีขึ้นในเรื่องของการรักษาสมดุลของเกม และใช้โอกาสที่เรามีให้เป็นประโยชน์ โอซิเมนขู่ฟ้องนาโปลีกรณีคลิปล้อเลียนใน ติ๊กต็อก วิกเตอร์โอซิเมนกองหน้าไนจีเรียขู่ฟ้องร้องต้นสังกัดกรณีที่มีคลิปวิดีโอล้อเลียนตอนยิงจุดโทษ ปรากฏอยู่ใน ติ๊กต็อก ของสโมสร โรเบโต คาเลนดาตัวแทนของโอซิเมนยืนยันความไม่พอใจของศูนย์หน้าทีมชาติไนจีเรียและขอสงวนสิทธิ์ในการดำเนินคดีทางกฎหมายกับต้นสังกัดกรณีคลิปวิดีโอที่ปรากฏในโซเชียลมีเดีย ติ๊กต็อก อย่างเป็นทางการของสโมสร โอซิเมนกำลังหัวเสียและไม่พอใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจบเกมเซเรียอาที่นาโปลีบุกเสมอโบโลญญา ศูนย์ศูนย์ อันเนื่องมาจากตัวเองยิงจุดโทษพลาดและถูกเปลี่ยนออกช่วงท้ายเกมทั้งที่ทีมต้องการเสียประตูจึงมีปากเสียงกับเทรนเนอร์รูดี้กาเซียในเวลานั้น สถานการณ์ดูเหมือนจะคลี่คลายลงเมื่อโอซิเมนสำนึกผิดขอโทษต่อกาเซียเรียบร้อยแล้วแต่คลิปวิดีโอที่ปรากฏใน ติ๊กต็อก กลับกระตุ้นให้เกิดความตึงเครียดขึ้นมาอีก คาเรด้าในฐานะตัวแทนของโอซิเมนยืนยันว่าคลิปดังกล่าวเป็นการล้อเลียนนักเตะต่อสาธารณะและไม่สามารถยอมรับได้จึงขอสงวนสิทธิ์ในการดำเนินคดีทางกฎหมายกับต้นสังกัดเพื่อเป็นการปกป้องศูนย์หน้าไนจีเรีย สำหรับคลิปดังกล่าวเริ่มจากจังหวะที่โอซิเมนเรียกขอจุดโทษแล้วก็ตัดภาพมาในจังหวะยิงไม่เข้ากรอบ ทำให้โอซิเมนรู้สึกได้ว่าเหมือนเป็นการล้อเลียนแต่หลังจากนั้น ก็ได้มีการลบโพสต์ออกไปแล้ว จากเรื่องราวที่เกิดขึ้น ออเรลิโอ เดลาเรนติสประธานสโมสรนาโปลีคงหนักใจไม่น้อยและมีแนวโน้มสูงขึ้นที่โอซิเมนจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่ แทนสัญญาฉบับปัจจุบันที่มีอายุถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า